น้อยไปแล้วหนูเอ้ยหยิบมาอีกสิลูก ไหนดูซิเอาปั้นกลมๆก่อน เบาๆหน่อย แหม เฮ้ย
นี่จะเข็นให้นางหนูมันเอี้ยมเฟียมตายคาที่หรือยังไงยะ
เปล่าค่ะหม่อมป้า แต่ที่อีฉันตั้งใจสอนเนี่ยเพื่อโตขึ้นน่ะหนูจะได้เป็นแม่บ้านแม่เรือนที่ดี หมายถึงได้แต่งงานนะคะ ไม่ใช่โตขึ้นไปเป็นบ่าวเขา แต่ที่อีฉันเคี่ยวเข็น ก็เพราะว่าหม่อมยายปุกกับนายแม่แหวนของแม่หนู ช่างตามใจแม่หนูเหลือเกินจนแม่หนูจะเสียคนอยู่แล้วนะคะ
อ้าว ว่าเราอีก
อ้าวยังไม่กลมเลยลูกทำให้มันกลมๆก่อน
นี่ แม่หนูจ๋า การที่นายแม่แหวนกับยายหม่อมปุกเนี่ยตามใจแม่หนูก็เพราะว่านายแม่แหวนกับยายหม่อมปุกเนี่ยรักแม่หนูมากรู้ไหมลูก
ก็ว่าไม่ได้นะ ผู้หญิงจะดีจะชั่วเนี่ยมันก็อยู่ที่ผัว หากว่ามันได้เป็นหม่อมเจ้านายหรือเป็นคุณหญิงเป็นท่านผู้หญิงก็ถือว่าเป็นวาสนาของมันผู้ชายเนี่ยที่หน้ามืดตามัวหลงความงามหลงเสน่ห์หลงมายาผู้หญิงมีถมไป
โอ้ย นั่นน่ะมันหนึ่งในล้านเท่านั้นนะเจ้าคะท่านผู้หญิงเจ้าขาอย่างมันน่ะพวกไม่มีสกุลรุนชาติเจ้าค่ะใครก็จะมาเอายกย่องเลยเจ้าค่ะจริงไหมเจ้าค่ะ
จริงเจ้าค่ะ ดูอย่างท่านเจ้าพญาสิเจ้าค่ะมีเมียมาไม่รู้เท่าไหร่แต่ก็ไม่เคยยกย่องใครให้เป็นท่านผู้หญิงจนกระทั่งได้มาแต่งกับผู้หญิงที่สมเกียรติสมศักดิ์ศรีอย่างท่านผู้หญิงคนนี้ไงล่ะเจ้าค่ะ เจ้าค่ะนะ
ใช่เจ้าค่ะ
นะ
เร็วสิคะ มันอ้อยไฟอยู่นั่นแหละ เร็ว ทำเป็นสำออยจริงเลย เจ็บที่ไหนเราฉันยังไม่เจ็บเลยเร็วสิ เขาเธอรออยู่มันแต่ช้าอยู่นั่นแหละ จะเจ็บอะไรนักหนาฉันไม่เห็นจะเจ็บเลยมาแล้วเจ้าค่ะไปสิไปเล่นกับคุณเขา
อ่ะน้ำชากินสิ บอกให้กินทำไมไม่กิน
อะไรนะพี่แหวน อะไรกันเนี่ยตายแล้ว นางหมอ นี่บังอาจมาหยิกลูกฉันเหรอ แกนี่ไม่รู้จักที่ต่ำที่สูง ลูกจ๋า ถ้านางหนอนะมันหยิกลูกอีกนะลูกต้องหยิกตอบนะลูกนะแต่ถ้ามันสู้นะแม่ก็จะตีมันเลยเข้าใจไหมจ๊ะไปหยิกมันเลยลูกหยิกมันเลยไปเลยลูกหยิกเลย
ถ้าคุณกันเขาสองมือเลยค่ะ
หยิกกันแรงเลยลูก
มือเลยค่ะ
หยิกไปเลยลูกหยิกไป
อะไรกันเนี่ยฮะ หัดเข้ามาดิดิ นี่ทำอะไรกันฮะ ทำอะไรกัน
ทีหน้าทีหลังเลย เวลาคุณเขาเขาจิกหัวลูกอีก ลูกก็ไม่ต้องไปผลักเธอ ไปหยิกเธอเข้าใจไหมลูก
ทำไมล่ะคะ
ก็เพราะว่าคุณเขาเธอเป็นเจ้าของบ้าน ส่วนลูกอ่ะเป็นแค่คนอาศัย ลูกจะต้องยอมเธอ อีกอย่างหนึ่ง คุณเขาเธอมีพระคุณกับลูกนะลูก ที่ลูกได้เรียนหนังสือ อ่านออกเขียนได้ มีทั้งครูไทยครูฝรั่งมาสอนเนี่ย ก็เพราะว่าคุณเขายอมให้ลูกเรียนกับเธอเข้าใจไหมลูก
ตัวสุดท้าย เซต อย่างนี้ น้องโซถึงตัวไหนแล้ว โหเก่งมากหมดเลยด้วย อ่านี่เป็นอย่างนะ อืม อืม อ่า เก่ง เก่งมาก อ่าเป็นยังไง A B C D ใช่ไหมแล้วก็มีตัว F
หิวน้ำ
F อย่างนี้ อ่าสองถึงตรงนี้ อ่าแล้วก็เราได้ F นะฮะ เรียกว่า G ใช่ไหมฮะ อ่าเป็นภาพก่อน
พอเรียนกับครูไทยครูฝรั่งเสร็จ แล้วลูกโตขึ้นอีกหน่อย ก็จะได้ไปเรียนที่โรงเรียนกับคุณเขา นั่นน่ะก็เพราะว่าคุณเขาอ่ะเธอยอมให้ลูกไปเรียนด้วย คุณเขาอ่ะเธอมีพระคุณกับลูกนะลูกนะ
เร็วๆหน่อยสิ เร็ว เร็วหน่อย เร็วเจ้าฟ้าเร็วเร็ว เร็ว โอ๊ย นี่โอ๊ย ไปเอาน้ำมาสิ โอ้ นี่มันพักกระแดดเลย ไปเอาพายมา ไปเอาดอกไม้มา
นี่ ที่แม่หนูเนี่ยได้เรียนที่บ้านเนี่ยนะก็เพราะว่าคุณเขาเนี่ยเธอไม่อยากเรียนคนเดียวเธอต้องมีเพื่อน และการที่แม่หนูได้ไปเรียนถึงโรงเรียนเนี่ยนะก็เพราะว่าคุณเขาเนี่ย เธอต้องมีขี้ข้าคอยเดินตามยกกระเป๋าให้ คอยเปิดหนังสือปิดหนังสือให้คอยลบกระดานให้เธอต้องมีคนรับใช้รู้ไหม
พี่แหวน
เฮ้ย
หนู ไปเล่นก่อนไปลูกไป แล้วกันพี่แหวนนี่ไปพูดให้หนูมันเกลียดคุณเขาทำไม เฮ้ย จะว่ากันตามตรงนะ คุณเขาเนี่ยเธอก็ไม่ใช่เด็กร้ายกาจอะไร เพียงแค่โดนพะเนาพะนอตามใจมากเกินไปหน่อย ทีนี้พอหนูไปขัดเธอเข้าเธอก็ย่อมโกรธเป็นธรรมดา
ธรรมดาหรือไม่ธรรมดาเดี๋ยวก็รู้ นี่พอคุณเขาจบป สี่ นะได้รู้ความเขาให้เนี่ยเธอก็ไม่ต้องการขี้ข้ามาเดินตามหลังอีกต่อไปและเมื่อนั้นล่ะแม่หนูก็จะไม่ได้เรียนต่อเชื่อฉันเถอะ
เป็นขี้ข้าตามหลังคุณเขาวันนี้ แต่ได้เรียนสูงสูง มันก็ดีกว่าไม่เป็นขี้ข้าวันนี้ แต่ต้องเป็นเบ่าเขาในวันหน้านะลูกหนู แม่ว่า
งามเพียงใดก็ไม่นาน เท่าดอกไม้ ที่บาน ในใจคน
อะไรนะคะ นี่คุณพ่อคุณแม่จะให้หนูไปอยู่โรงเรียนกินนอนจริงๆเหรอคะ อุ้ยหนูไม่เอาด้วยนะ
ลูกทำไมไม่เอาแล้วลูกไปอยู่ที่นู่นนะมีเพื่อนเยอะแยะเลยมีทั้งคนไทยคนฝรั่งนะลูกนะ
เขาเรียกว่าโรงเรียนคอนแวนต์ไงจ๊ะลูก
อืม
หนูทราบค่ะโรงเรียนเอเชียมีแต่พวกใส่ชุดดำๆหน้าดุๆอ่ะ เขาคงขู่หนูตายเลยอ่ะ ไม่เอาค่ะถ้าหากให้หนูไปเรียนอ่ะก็ต้องมีเพื่อนไปด้วยไปเป็นขี้ข้าหนูไม่งั้นหนูไม่ไปด้วย
นางหนอ นางหนอเว้ย นางหนอ นางหนอ นางหนอเว้ย นางหนอ นางหนอเว้ย นางหนอ นาง
ใครอนุญาตให้เรียกลูกข้าว่านางฮะนางอิงนางขี้ข้าอิง
ก็ท่านผู้หญิงเรียกนาง หนู ว่าเออแม่แม่หนูว่าอย่างนั้นนี่ แหม วันนี้แม่พูดดุจังเลยนะ
ดูสิวะ
อุ้ยอุ้ยตายแล้ว เจ้าค่ะเจ้าค่ะ
ก็เองเรียกลูกเขาอย่างนั้นน่ะฮะ อ๋อเองเห็นท่านผู้หญิงเรียกเองก็ฝันว่าเองเป็นท่านผู้หญิงใช่ไหมยะ
เออ
แม่พูดแม่แหวน จับตัวมันหน่อยสิ
ได้ค่ะได้ค่ะ
ฉันจะตบกัดขัดขี้กลากออกจากหัวมันสักหน่อย
โอ๊ยโอ๊ย
นี่นี่นี่
จะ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 อย่าเจ้าค่ะหม่อมต่อต่อต่อไปไม่ไม่ไม่เรียก
นี่นางเอง
ว่าว่าว่านางแล้วเจ้าค่ะ
หุบปากเลยแล้วก็พูดมาสักทีนึงว่าเนี่ยจะเรียกแม่หนูไปทำไมฮะ
ก็
บอกมา
ก็ก็ก็คุณท่านคุณคุณท่านให้ให้
ให้อะไร
พูดให้ให้ให้คือคือ
อะไร บอกมาเร็วๆฮะ ฉันยอมจนลูกฉันจะโตเป็นสาวอยู่แล้วนะ จากนี้ไปฉันจะไม่ยอมอีกแล้ว ว่าไงเขาเรียกทำไม
ให้ไปไปไปแล้วไปแล้วอุ้ยไม่อยากมาเลยบ้านเนี้ย
ฮะ
อืมยกทัพกันมา ทำยังก็จะแห่เจ๊กไปลงเรืออย่างนั้นน่ะ รู้เรื่องได้ใช่ไหมว่าท่านกับเจ้าคุณนะได้คุยกันแล้วว่าจะเอาเด็กโหนลูกของตัวเนี่ยไปเรียนอยู่โรงเรียนยายชีเพื่อไปดูแลรับใช้คุณคัดเขา
ค่ะ เด็กๆไปอยู่โรงเรียนกินนอนน่ะคงคิดถึงบ้านกันแย่
โอ้ยดัดจริต ทำยังกับลูกในไส้เนี่ยนางโหนเนี่ยเป็นลูกนอกไส้ไม่ใช่เหรอ คุณคัดเขาเนี่ยลูกในไส้ของฉันแท้ๆฉันยังทำใจได้เลย นี่นางโหน ที่ฉันให้เธอเนี่ยไปเรียนโรงเรียนประจำเพื่อไปรับใช้ไปดูแลลูกสาวของฉัน ไม่ใช่ไปละลิกละลีหรือไปเป็นแม่ลีแม่แรดโรงเรียนฝรั่งเนี่ยค่าเรียนมันแพง อย่าลืมนะว่าเราเนี่ยเป็นใครต้องเจียมตัวเข้าใจไหม
เข้าใจเจ้าค่ะคุณท่านผู้หญิง
และไอ้โรงเรียนที่ว่าเนี่ยโรงเรียนไอ้ฝรั่งเนี่ยมันอยู่ไกลไหมเจ้าคะท่านผู้หญิง
อยู่บางรักสีลมนู่นเนี่ยไกล แต่ว่าเขามีตั้งแต่ชั้นต้นไปจนกระทั่งถึงชั้นม หกเลยก็เรียกว่าเรียนกันจนกระทั่งยาวเหยียดไปเลยแหละ
โอ้โห ทำไมมันถึงได้เงียบเชียบอย่างนี้แล้วเจ้าคะคุณต้นห้องเขียน
เด็กๆเขาอยู่โรงเรียนในสุดกระมัง เขาว่าที่นี่ระเบียบเคร่งครัดนะนางอิ่งเขาห้ามนักเรียนมาใกล้ประตูใหญ่
อ๋อ
ตัว ตัวอย่าอยู่ห่างเขานะนางหนอ
ค่ะคุณเขา
แกนำที่หนึ่งอิ่งแกไม่กลัวผีไม่ใช่เหรอ
ฮะ ปัดโธ่คุณต้นห้องเขียนนี่มาโรงเรียนนะเจ้าคะไม่ใช่ป่าช้าจะได้มีผีเดี๋ยวอิ่งนำเองเจ้าค่ะ
ไปเลยไป
เออ เร็วๆเจ้าค่ะ
มาค่ะคุณเขา นางหนอเดินเร็วๆ